หอบางซื่อ ดีเซนสี่ห้าสี่สองบวกสี่ศูนย์ห้าหนึ่ง ปกลาดีเซนช่วยยังไม่พ้นประแจครับ
สี่ห้าสี่สองกับสี่ตองหนึ่งใช่ไหมพี่สี่ห้าสี่
สี่ห้าสี่สองกับสี่ศูนย์หนึ่งห้าครับผม
ขบวนอะไรครับพี่ช่วยขบวนอะไรครับพี่
ช่วยตองหนึ่งที่บ้านหมอครับ
ช่วยตองหนึ่งที่บ้านหมออ๋อรับทราบครับพี่ออกลงด้านไหนครับ
ด้านโรงอาหารครับ
โรงอาหาร ลงอาหารครับพี่มาลงอาหารถึงโรงอาหารแจ้งหอครับพี่มาลงอาหารก่อน
ไปก่อนเลย
ไหนตัวช่วยครับตัวไหนตัวช่วยฮะ
ดีเซนสี่ห้าสี่สองอยู่ด้านบางเขนนะครับ
ทราบครับรับทราบ
หอบางซื่อจากสี่สี่
บางซื่อครับ
เอ่อสี่ศูนย์หนึ่งห้าสี่ห้าสี่ห้าสี่สองช่วยตองหนึ่งที่บ้านหมอโทรเลขผมเลขสี่เจ็ดศูนย์ครับ
สี่เจ็ดศูนย์รับทราบครับสี่เจ็ดศูนย์ นี่ไปได้เลยไหมครับสอ
พร้อมหากว่าพร้อมปล่อยได้เลยครับเร่งด้วย
รับให้ด้วยรับทราบครับรับทราบครับพร้อมพร้อมปล่อยได้เร่งรัด ขอบังซื้อรับทราบ